ต้น พรุ่งนี้จะกินอะไรก็บอกนะ5 แถม 1ค่ะ5 แถม 1
อ้าวดีพี่ดา
หายหน้าไปไหนมาไม่เห็นตั้งหลายวัน
แล้วลูกพี่เรียนที่ไหนครับพี่
เดี๋ยวลงได้เรียนอะไรหรอก วันๆแต่อยู่ในห้องอะไม่ยอมออกไปไหน
ผมว่ามันโคตรน่าสนใจเลยนะเนี่ย
มันแปลกตรงไหนเนี่ยก็ให้เด็กติดเกม
5 ปีแล้วเนี่ย
ไม่ยอมออกจากห้องเลย
5 ปี
ต้นเขาอยู่ที่ห้องหรือเปล่าคะ
อยู่ ถามทำไม
หนูแค่อยากรู้อะค่ะว่าทำไมเขาต้องปิดหน้าต่างทึบตลอดเวลาด้วยอะ
ผมคิดว่ามันแปลกๆนะพี่ พี่คิดว่าเขาอยู่บนห้องอยู่ป่ะ
แล้วเมื่อคืนคุณเห็นอะไรผิดปกติแล้วไหมเช่นมีคนแปลกหน้ารู้ได้ยินเสียงอะไรเงี้ย
ไม่เห็นค่ะ
มันเป็นอาการทางจิตแบบนึงอะพี่
นี่โดมกำลังจะบอกว่าลูกพี่เป็นบ้างั้นเหรอ
โรคนี้ส่วนใหญ่นะพี่สาเหตุเกิดจากแม่พี่
พี่ไม่ได้เป็นคนขังเขาไว้นะ เขาไม่ยอมออกมาจากห้องเองต่างหาก
คุณเอาโรคนี้
ไอ้เหี้ย
ต้นสบายดีเหรอได้ข่าวว่าออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครเห็นเหรอพี่